เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมด้านในของเจ้า Microtech นะครับที่ ผมได้นำมาจัดจำหน่ายให้พี่น้องนะครับในราคา 2,800 บาทนะครับ รูปลักษณ์เขาจะมายังไงพี่น้องดูพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะ test นะครับก็เดี๋ยวจะเสียบเข้ากับ Power Amp แล้วก็จะลองเดินวัดระยะให้พี่น้องคร่าวๆดูนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบประมาณสัก 25 เมตรว่าเจ้า Microtech ตัวนี้จะ รับสัญญาณได้ไหมกับเจ้า MT ตอง 5D นะครับในราคา 2,800 นะครับยังพอมีเหลืออยู่ด้วยพี่น้องใครที่จะเอา add ไลน์มาแล้วกันครับเขาจะมาแบบนี้เลยพี่น้องนี่นะครับเขาจะมากล่องแบบนี้เลย นะครับจัดส่งไปให้ก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ให้เลยนะครับผมแล้วก็ มาถึงแกะเลยครับพี่น้องมาแกะพร้อมกันนี่เลยนะฮะ แกะวางแนวนี้นะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ่ะแกะกระดาษออกมาปุ๊บนะครับเขาก็จะเป็นในส่วนของกล่อง เจียมบอลอยู่ด้านในแบบนี้ด้วยพี่น้องนี่เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ เอาดึงออกไหมไอ้ชุบไอ้ชุบพี่น้องขอยัดเขย่าเด้อ <laughs> ไม่ออกเอ้ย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  <laughs> นะฮะเอาหนีบด้วยโอ้ ยากจริงๆนะพี่น้องกว่าจะได้แต่ละคลิปให้พี่น้องได้ชมนี่ <laughs> นะฮะเอา นะครับใครที่จะสั่งก็ทักมานี่นะครับ หลักๆเลยได้กระเป๋าแบบนี้พี่น้อง นี่ได้กระเป๋าแบบนี้เลยนะครับเปิดมาที่พวก ชึบ นี่นะครับมีตัวรังไข่รองให้ มีคู่มือนะครับตัวนี้ ให้นะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องเขา จะประมาณนี้ตัวเครื่องนะครับ นี่นะเดี๋ยวเครื่องออกก่อนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ด้านในนะครับที่แถมมาให้อีกก็จะเป็น ลูกไม้ ไหนลูกไม้เป็นแบบไหนโอ้ลูกไม้สวยครับพี่น้องนี่นะครับออกแบบได้ดีนะครับผม ลูกไม้สวยๆเลยครับผมแล้วก็ มีชุดย้ายเสาหน้าให้นะครับย้ายเสาหน้าได้ด้วยนะพี่น้องแล้วก็เสาหลังก็ได้มีแจ็คให้ อันนี้ก็จะเป็นปลอกใส่ตัวด้านหลังของไม้นะครับเป็นปลอกลูกยางนะนี่นะครับ นี่ปลอกลูกยางให้นะครับ ผมชอบไมโครเทคอย่างหนึ่งนะมันรับสัญญาณได้ดีอ่ะไม่ค่อยหลุดด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายตัวเสียบตัวเครื่องเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาเนาะนี่เสานะครับ อ่ะเดี๋ยว มาประกอบก่อนนะครับเตรียมที่จะต่อเข้าแจ็คเจิกให้เรียบร้อยแล้วจะเริ่ม test ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูภายนอกเขาว่ายังไง ต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องเขาจะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ชุดย้ายเสานะ ก็คือเนี่ยครับรูปลักษณ์เขาก็จะรับสัญญาณอยู่ที่ 803.7 อันนี้ 805.7 เราสามารถปรับจูนได้นะครับ ก็คือย้ายคลื่นได้นะครับ ลูกไม้ประมาณนี้เดี๋ยวแจ้งก่อนคนที่จะเอาไปใช้ ถ้าว่ากดแช่นานมันจะย้ายคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นดูตามผมนะพี่น้องกดเนี้ยคือกดหนึ่งครั้งติดปุ๊บเอามือปล่อยออกเลยนะ เนี่ยครับผม ก็คือห้ามแช่นานนะครับ ไม่งั้นไมค์เขาจะโดดไปเป็น AB เลยนะครับ ก็คือกดแช่หนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยครับเนี่ยติดแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบ A ก่อนนะครับ
Check one two one two.
A นะครับ อันนี้ B นะครับ
Check one two one two.
เดี๋ยวเราจะมาลงนะครับว่าเขาจะรับสัญญาณได้ไกลขนาดไหนกับเจ้า Microtech ราคา 2,800 บาทนะครับ มาพี่น้อง อันนี้คือลำโพงนะครับที่ผม test นะครับ จะลองดูด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับผมเอาตัวรับสัญญาณบังในบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองประมาณสัก 10 เมตรก่อนนะครับ ว่าคลื่นเขาหายไหม อันนี้ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ เจ็บจอบเจ็บจอบอะไรไม่มีเลยนะ ประมาณนี้นะครับ 10 เมตร
Check one two.
อันนี้เป็นไมค์ตัว A นะครับ
Check one two.
B นะครับ
Check one two.
ทดสอบ
Check one two.
10 เมตรผ่านพี่น้อง มาดูในส่วนประมาณสัก20เนาะผมคร่าวๆนะพี่น้องนะครับ ก็ไม่มีใครใช้ไมค์ไกลขนาดนี้หรอกมั้งนะครับนี่ อันนี้ประมาณ โอ้ น่าจะประมาณ 25 เมตรนะพี่น้อง ระยะนี้ 25 เมตร เช็ค
Check one two.
Check
one two.
ตัว B นะครับ
Check one two one two.
ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดังปกติครับพี่น้อง มา ถอยไปอีกครับผม เอาสัก 30 แล้วกันเนาะโอ้ ใครใช้ไมค์ไกลขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ ไม่ใช่ 30หรอกมั้งนี่ น่าจะเกือบ 40 50 แล้วมั้งนี่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเด้อพี่น้อง เช็ค
one two.
ทดสอบ low test ดังปกตินะครับ low อีกตัวครับ เช็ค
one two one two.
โอ้แจ๋วครับพี่น้อง นี่นะฮะ เอาเลยครับพี่น้อง อย่าคิดเยอะครับผม 2,800 บาทนะครับ รวมจัดส่งทั่วประเทศจังหวัดไหนก็ตามแต่ 2,950 มีจำนวนจำกัดเด้อ ไปแล้วครับผม โอ้ ร้อนพี่น้อง